เราจะขอราคาลูกป้อนพี่เนยด้วยอะครับ นกลูกป้อน
เราเปิดก่อนเลย
เลิฟเบิร์ดก่อนเลย ใช่ อ๋อนี่ไซส์เล็กเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยนี่คือราคาขายที่นี่
ใช่
อ๋อ เลิฟเบิร์ดตัวละห้าร้อยลูกป้อนนะครับ ตอนนี้พี่เนยมีสามตัว ก็ขยับมาที่ cock ใช่ไหมพี่
ท็อก
cockatiel
สีขาวพันสี่
สีขาวพันสี่ ขาวตาแดงพันสี่นะครับ
ใช่ ถ้าเป็นสีอื่นพันสอง
สีอื่นคือทุกสีเลย
ใช่ แก้มส้ม
อ๋อ
ลายลายอ่ะพันสอง
ถ้าเป็นสีอื่นพันสองทุกสีเลยนะครับ ยกเว้นสีขาวอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยบาท อืม cockatiel ต่อมาก็เป็นอะไรเอ่ย
นี่ กินพริก
green cheek
กินพริกมีหลายสี
อ่าฮะ
normal cinnamon พันหนึ่ง
normal cinnamon พันหนึ่ง แล้วก
แล้วก็
็
yellow side พันร้อย
yellow side พันร้อย
pineapple พันสาม
pineapple พันสาม
แล้วก็เป็นพวก blue
blue
มี blue yellow blue pied blue chin พันสี่
blue yellow blue pied blue chin พันสี่
แล้วก็ crimson
อ่า blue normal ล่ะ
ไม่มี
ไม่มี อ๋อ ไม่มีของ <laughs> crimson
crimson พันหก
พันหกเฮ้ย crimson ราคาลง
ใช่เยอะมีกรงนี้มีกรงนี้อาทิตย์นี้นะ
ลงเยอะเลยเนาะ
มีสองกรง
ก็คือมีไซส์แบบลูกป้อนขนยังน้อยๆอยู่
สิบกว่าตัวใช่ ใช่
กับไซส์ขนเกือบเต็ม ราคาเดียวกัน
พันแปด
อ๋อ เกือบเต็มพันแปดแต่ถ้าขนน้อยๆพันหก
ใช่
crimson ราคาลงเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้มีพิเศษนิดนึง
มี ringneck
ringneck สีเขียวมะนาว
เขียวมะนาว
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ green red wing
อะไรนะ
green red wing
Green red wing
ตัวเขียวอ่อน หัวสีเหลือง หางสีเหลือง
ตัวเขียวอ่อน หัวสีเหลือง หางสีเหลือง
ใช่ สี่พัน
สี่พัน
ก็สีเหลืองล้วน
เหลืองล้วน อืม
สี่พันห้า
สี่พันห้า
ใช่เหลืองล้วน ก็สีฟ้า
อ่าแล้วก็สีฟ้า
ฟ้าก็สี่พันห้า
สี่พันห้า
ใช่
อืมแสดงว่าเหลืองล้วนกับฟ้าล้วนจะราคาสูงกว่าเขียวมะนาว
เท่ากันใช่ ใช่ แล้วก็มีเกหนึ่งตัวนะ
อืม อ๋อมีเกตอนนี้เกเท่าไรแล้วไม่ได้ถามราคานาน
เกหมื่นห้า
หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทสำหรับเก <laughs> ต้องเชิดคอขึ้นมา
กลัวหล่น
อ่า ลูกป้อนก็จะเป็นเท่านี้เนาะพี่เนาะที่พี่มี
ใช่ค่ะ
นกโตสุดจะเป็นเก
นี่ลูกป้อนซันลูกป้อนซัน
อ๋อลืมซันใช่ซันเท่าไหร่พี่
ป้อนซันสองพัน
ซันสองพันก็คือขนน้อยๆเนาะ
เนี่ยไซส์เนี้ยสองพันไซส์นั้นก็สองพันราคาเดียวกัน
อ๋อ ราคาเดียวกันไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ขนคุม
ราคาเดียวกันเลย
สองพันเท่ากันเลย
ใช่
อืม ช่วงนี้เหมือนนกเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมครับ
เยอะไม่กี่ไม่ไม่กี่อาทิตย์หรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
มันจะเข้าหน้าฝนแล้วไง
อ๋อจะเข้าหน้าฝนนกก็จะน้อยลง
ใช่
อืม โอเคขอบคุณครับ <laughs>
ค่ะ